ต่อไปนะคะแจ๊กกะลีนจะอ่านข่าวของแจ็คกี้ชาเคอลีน
จ้า
แล้วเธอสองคนหน้าคล้ายกันนะอย่างกับแฝด
เกี่ยวกับเรื่อง อุ้ยโอ้โห
ชื่อก็ขาย
กล้ามากเลยเพื่อนเออ
ขอโทษนะคะแจ็คกี้เออ
คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมด้วยความอันเนี้ยจะว่าใครก็ขาย
เออ
อ่าอ่า
เรามูเราเราศาสตร์ตัวเลขเหมือนกัน
เออยังไงแม่
ล่าสุดนะคะนักข่าวของเราก็แอบไปเหลือบเห็นเอ๊ะใน
ค่ะ
ไอ จี เธอเนี่ยค่ะคุณผู้ชมดู
ไหนอะ
เออ
แจ็คกี้ชาเคอลีนมินท์สองสามหกหก
สองสามหกหกเออไม่ใช่ปีเกิดแน่ๆ
อีหยังนอมันเลขอีหยังนอว่าแล้วนะคะทีมข่าวของเราไม่รอช้าน้องนัดมาเมานัดใหญ่ของเรา
เออ จ้ะ
ค่ะ
เนี่ยแหละค่ะคว้าตัวแจ็คกี้มาถามเลยชีแจ็คกี้เลขนี้มาได้แต่ใดมากันนะคะเธอบอกว่านะคะเลขนี้ได้มาสมัยจากการที่ปังจากการเป็นแม่น้องบองอีกค่ะก่อนหน้า
อืม
ค่ะ
นี้อีกนะคะได้มาจากหมอดูค่ะที่มาเข้าร่วมกิจกรรมของกองละครสมัยนู้นเลยค่ะสมัยก่อนคือถ่ายละครว่างอะนะคะมีคนในกองเขามีเป็นหมอดูก็
อ๋อ
อ๋อ
เลยไปถามปรากฏว่าเขาให้เลขมาก็คือสองสามหกหกค่ะแล้วก็คือเอามาวางไว้ที่หลังชื่อบนอินสตาแกรมเพื่อให้ดวงดาวมันแบบขับพลังส่องแสงเปล่งประกายแบบนั้น
ค่ะ
อ๋อเป็นความเชื่อเนาะ
นะคะ แล้วหลังจากที่ขอเลขมาคุณผู้ชมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อพลิกชีวิตไปเลยค่ะ
ค่ะ เออยังไงยังไง เออ
จากเงียบๆอมๆแบบว่าช่วงโควิด
อยู่ๆคนก็รู้จักข้ามคืนเนาะแม่น้องบองเนาะอ๋อ
แม่น้องบองมาเลยโอ้ นะคะแม่น้องบองพลิกชีวิตโชคลาภกับเขาก็คือได้อยู่ค่ะคนนิยมชมชอบยอดฟอลขึ้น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 บ่มีลดเลยจ้าฟังเสียงชีแจ็คกี้ชาคลีนกันหน่อยค่ะ
มันคือเลขที่เราถามหมอดูว่า
เออ
เลขเนี้ยขอหนึ่งเลขที่จะทำให้เราโด่งดังปังปุริเย่ร่ำรวยเงินทองมีแต่คนรักคนชอบอะไรแบบ
ค่ะ อ้าวบอกไหมว่าบวกกันได้เท่าไหร่มันจะปังปุริเยแบบไหน
ไม่ไม่ไม่เขาก็แค่บอกว่าสองสามหกหกรวยรวยรวยจบ
แค่นี้เลย
เชื่อเลยเชื่อเลยเอ
หลังจากนั้น ก็ถือว่าเชื่อศาสตร์ตัวเลขเชื่อ
อ เชื่อ
ทุก
เชื่อหมดทุกอย่างใครบอกทำอะไรแล้วดีฉันก็ทำ
ค่ะเออแต่ว่าเลขนี้อยู่กับเรามานาน
ใช่ มานานแล้ว
และจะอยู่ตลอดไป
คิดว่าเพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยต้องไปถามเรื่องความรักบ้างอยากได้เลขความรักบ้าง
อยากได้เลขความรักบ้าง
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
ว่าแล้วแจ็คกี้ต้องชวนแจ็คกะลีนไปด้วยละกันนะคะ
ใช่ เออก็เป็นสายมูเหมือนกัน
อยากได้เลขความรักบ้าง
อะไรนะ พวกหมอดูในกองดู
เออ
ค่ะ
ให้
โอ้
ของเบอร์ดิฉันก็ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ดูให้คน
ค่ะ
เหรอ
นี่พี่บุ๊กสืบสกุลพันดีนี่
โอ้ อ๋อเห
อ๋อเหรอ
เออเบอร์โทรศัพท์ฉันเปลี่ยนปุ๊บพี่บุ๊กบอกปังแน่รี่เปลี่ยนเลย
รอ
เป็นไง
ปังปุริเย่
ปังเงียบกิ๊บเลย
<laughs> ไม่ขนาดนั้นเออ
เออก็ปังนะคุณผู้ชมนะนี่ก็เป็นความเชื่อแหละจากศาสตร์ตัวเลขคุณผู้ชมเชื่อในเรื่องปาฏิหาริย์ไหม
ค่ะอืม ใช่
เชื่ออยู่
เออ
คือบางคนน่ะอาจจะไม่เชื่อแต่บางคนก็เชื่อสุดใจเหมือนพี่อ้นศรีพรรณเลยพี่อ้นศรีพรรณบอกว่าเรื่องปาฏิหาริย์เนี่ยพี่เชื่อสุดหัวใจเลยนะคะเพราะว่าเรื่องราวเนี้ยมันเกิดขึ้นกับคุณสามีพี่เอ
ค่ะ อืม
ซึ่งเกิดขึ้นไม่นานมานี้เองคุณผู้ชมพี่อ้นบอกว่าการที่ลุงเอหรือว่าคุณเออนันต์บุญนาคเนี่ยได้เจอกับพี่สาวต่างพ่อชาวเยอรมันมันเป็นเรื่องที่ยิ่งกว่าปาฏิหาริย์อีกคุณผู้ชมจากภาพที่ทุกคนได้เห็นผ่านทางโซเชียลเนี่ยคือเป็นการพบกันครั้งแรกตลอดระยะเวลา
อืม
หกสิบเอ็ด ปีก็คืออายุของพี่เอเลยนะ
โอ้โฮ
พอที่ผ่านมาเนี่ยลุงเอใช้ชีวิตโดยที่ไม่รู้ว่าพ่อแม่แล้วก็ครอบครัวที่แท้จริงของตัวเองเนี่ยคือใคร
อ๋อ
ซึ่งขณะที่พี่อ้นเล่าถึงเรื่องราวของลุงเอที่ได้เจอกับพี่สาวที่พลัดพรากเล่าไปก็เสียงสั่นไปปกติเนี่ยพี่อ้นเขาเป็นคนเอิร์กอาร์กนะ
เขาเป็นคนตลก
ใช่แต่พอพูดถึงโมเมนต์เนี้ยเสียงสั่นเครือน้ำตาคลอเลยพี่อ้นบอกว่าเป็นความรู้สึกที่พี่อธิบายไม่ถูกรู้สึกตื้นตันแล้วก็ดีใจที่ลุงเอเนี่ยได้เจอกับครอบครัวที่แท้จริงสักที
อืม อืม
เพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ค้างคาใจมาตลอดชีวิตของลุงเอเลยล่ะค่ะ
สามวันแรกก็นั่งคุยอยู่แต่กับเรื่องพ่อ แล้วก็ไปที่หลุมศพพี่เอก็ได้ไปกราบพ่อสมใจทุกอย่างคือเติมเต็มเขาทั้งหมดอ้นดีใจมาก มันเป็นช่องเดียวในหัวใจเขาที่มันโหว่ไปแล้วได้เติมเต็มตรงนั้นความทั้งหมดเนี้ยที่พี่เอไม่มีอ่ะวันนี้เขาได้รู้แล้ว ตอนแรกเขาก็นึกว่าเขาจะตายไปกับสิ่งนี้แล้ว แต่วันนี้เขาได้รู้แล้วพี่สาวเขาพูดตลอดว่าอนันต์ everything is okay มันโอเค มันโอเค เธอมีฉันแล้ว เธอได้รู้แล้วว่าพ่อคือใคร อ้นก็บอกพี่เอว่ามันก็เหมือนเราไง เจอกันช้า แต่ก็ได้เจอกัน ดีกว่าเราไม่เจอกัน ปาฏิหาริย์มากเลยค่ะ เพราะว่าคือมันเป็นเรื่องที่มัน มันไม่รู้เกิดขึ้นได้ยังไงอะ
มัน มันเหลือเชื่อเหมือนกันนะอืม
ขนลุกนะเออเอาจริงๆนะ
ค่ะ
ซีกโลกกันเลยนะ
การที่
จริง
เออคนละซีกโลกแล้วเป็นพี่สาวต่างแม่
ค่ะ อืม
ที่แบบไม่คิดไม่ฝันนะหกสิบเอ็ดปีอ่ะอยู่ๆได้มา
ค่ะ
ค่ะ
เจอกันแต่จริงๆพี่เอเขาก็ใช้เวลาตามหาครึ่งชีวิตใน
อืม
เห็นบอกว่า
ที่สุดก็ได้เจอกัน
วันแรกที่ไปเนี่ยพี่สาวเนี่ยต้อนรับอย่างดีเลย
ค่ะ
ใช
รวมไปถึง่หลานๆด้วยดีใจที่
ค่ะ
เนาะ
อืม
ได้เจอพี่เอแล้วก็นั่งคุยกันแต่เรื่องคุณพ่อเนี่ยเพราะเขาไม่เคยรู้ไงว่าคุณพ่อเป็นไงแต่ว่าณตอนนี้คุณพ่อเสียไปแล้ว
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
แต่เขามีน้องสาวด้วยนะมีพี่สาวแล้วก็มีน้องสาวอีกนะ
ใช่ อืม อา คุณผู้ชม